เปิดมุมตรงนี้มากไปหน่อย
ครับ
มันจะต้องเปลี่ยนใหม่
ให้
ดูการตั้งได้
มัน
ให้มัน
ออกมันนิด
เบี่ยงมาทางนี้นิดนึง
เบี่ยงมาเบี่ยงนิดนึง
รู้ละรู้แนวละ
อ๋อ นี่
อันนี้ก็ต้อง
One, two, three, come on! สวัสดีครับสวัสดีครับทุกท่านครับพรรธน์พลคนรากหญ้าครับวันนี้เจอกันอีกแล้วนะครับวันนี้ผมอยู่ที่บ้านหาดล้าตำบลหาดล้าอำเภอท่าปลาจังหวัดอุตรดิตถ์ครับ
ถังสอง
ผังสองห่างจากบ้านผม ประมาณ4 กิโลเมตรนะฮะท่านผู้ชมแต่ผมกำลังมาเห็น นะฮะผมทำมาเป็นปีแล้วแต่ผมกำลังมาเห็นคันนี้นะครับ อยู่ใกล้ๆบ้านเองนะฮะแต่ว่าไม่เห็นห่างจากบ้านผมแค่4 กิโลเมตรเอง เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปชมกันนะครับว่ารถไถไทยประดิษฐ์และแนวคิดของช่างนี้เป็นมาอย่างไรแล้วมีอะไรดลใจมีอะไรทำให้เขาจะต้องมาทำแบบนี้ทั้งที่เขาเป็นทหารนะครับแต่ก่อนอื่นนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้กับพรรธน์พลคนรากหญ้าด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันนะครับกับ ช่าง ทหารหรือทหารช่างท่านนี้นะครับไปชมกันเลยครับไป ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับแนะนำตัวหน่อยครับ
ผมจาวินครับทหารช่างจาวิน
จ่าวิน อดี
อดีต
ตจ่า
จ่าพิเศษ
เกษียณแล้วใช่ไหมน่ะหรือ
เออรี่ครับ
เออร์ลี่
เออรี่ครับแต่ก่อนเป็นทหารช่างอยู่ที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับอยู่กองพลพัฒนาที่3นะครับ
อ๋อ
มีโอกาสได้พัฒนาใน17จังหวัดภาคเหนือก็เลยเห็นมาเยอะนะครับแกอยู่กับคลุกคลีกับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวบ้านชาวนา พอดีเออรี่ออกมาดูแลครอบครัวก็เลยมีความคิดประดิษฐ์รถไถเดินตามที่ว่า ของญาติ มีโครงเก่าๆแล้วก็มีเครื่องคูโบต้าที่ไว้ดึงน้ำทำนาไถนาเมื่อสมัยก่อนก็เอามาปรับปรุงให้จะคิดว่าจะซื้อรถไถคูโบต้าโอ้มันก็เอาเงินไปลงทุนแพงเนาะ
อืม
4-5 แสนมือสองก็200,000 300,000
ครับ
ถ้าคนมีความรู้ด้านช่างก็ดีแต่ถ้าไม่มีความรู้ด้านช่างก็ หมดกันนะ
เนาะ
คูโบต้ามันพังแล้วก็ซ่อมทีก็ไม่คุ้มค่าก็เลยเอามามีของเดิมอยู่แล้วมีอะไรอยู่แล้วก็เอามาปรับปรุงให้เหมาะสมกับพื้นที่ท้องไร่ท้องนาแถวบ้านเราเนาะมันก็
ครับ มา
ส่วนมากจะเป็นชาวสวนนะครับใช้
ครับ
รถไถเดินตามมีอยู่แล้วเนาะก็เพื่อจะลดต้นทุนอำนวยความสะดวกให้แก่เกษตรกรอย่างเงี้ยแล้วคือที่จุดหลักๆคืออำนวยความสะดวกผมเวลาเข้าสวนเข้าไร่เพื่ออะไรไปขนไม่ต้องใช้ปิกอัพหรือใช้รถอะไรลากเข้าไปไอ้นี่มันเล็กก็
ครับ อ๋อ ครับ
เอาเข้าไปได้
ถ้าปิกอัพบางทีขึ้นดอยไม่ไหวลงน้ำไม่ได้
ขึ้นไม่ได้ ใช่ลงนาไม่ได้
ลื่นไอ้ตัวนี้ อันนี้ไปได้เนาะแล้วเมื่อก่อนคันนี้เป็นรถไถเดินตาม
ใช่ครับเป็นรถไถเดินตามครับโครงกระทิงแดงมีเดินหน้าถอยหลังอย่างเดียว
เดินหน้ากับถอยหลังอย่างเดียวนะครับเพื่อนๆครับคันนี้บอกได้เลยว่าเดินหน้าและถอยหลังอย่างเดียว
ครับ ไม่มีเกียร์หนึ่ง
ไม่มีเกียร์หนึ่งครับแต่ว่าช่างนะฮะจ่าช่าง เอามาดัดแปลงให้เป็นรถไถนั่งขับนะครับท่านผู้ชมเอามาดัดแปลงรถไถนั่งขับโดยที่ไม่ต้องไปเดินตามอีกต่อไปนะฮะ สมัยนี้นะครับเป็นยุคสมัยใหม่คนรุ่นใหม่นะจ่า
ครับรุ่นใหม่
รุ่นใหม่นี่คือจบมาจะต้องไปทำงานโรงงานเนาะ
ใช่
แล้วทีนี้คนที่จะอยู่บ้านก็คือพ่
พ่อแม่ค
อแม่คนแก่เนาะ
นแก่อายุประมาณ
ผู้สูงวัย
50-60ขึ้นอะอย่างเงี้ย
เขาเรียกผู้สูงวัยดีกว่าเรียกคนแก่ไม่ได้เดี๋ยวเขาจะเกลียดเราต้อง
ผู้สูงวัย คนแก่ <laughs>
เรียกว่าผู้สูงวัยเนาะ
ผู้สูงวัยผู้มีประสบการณ์สูง
ทีนี้ เมื่อก่อนก็คุยมานะว่าโอ้โหเดินมา30-40 ปี
ครับ
มาหลังๆนี้ไม่ไหวแล้ว
เดินไม่ไหวเดินครับ
สังขารเริ่มจะอ่อนแรงแล้วเพราะฉะนั้นก็ต้องมีการ หาเครื่องทุ่นแรง
ใช่ครับ
ที่มันเกษตรกรเข้าถึง
เข้าถึง
อย่างที่จ่าบอกว่าโอ้โหถ้าจะไปซื้อรถราคา 4-5 แสนหรือ
ครับ
มือสองก็ 2-3 แสน แล้วปกติเมื่อก่อนนี้รถแบบนี้ผมเชื่อว่าทุกบ้านจะต้อง
ใช่ครับมีทุกบ้านมี
มีทุกบ้านเลยนะ เมื่อก่อนเนี้ยคันละ
บางบ้านจอดทิ้งอยู่อย่างนี้
6-7 หมื่น
ครับ
กู้หนี้ธกส.มา
ใช่
บางคนเป็นหนี้ธกส.เพราะรถไถนาเดินตามนี่แหละ
ใช่
แต่ทีนี้ก็จะขายทิ้งบางคนซื้อมา 6-7 หมื่นขายหมื่นกว่าบาทก็มี
ใช่ขายหมื่นกว่าบาทบางทีก็
นี่แต่ถ้าเกิดว่าเอามาดัดแปลงแบบนี้เพิ่มอีกนิดหน่อย
ใช่ครับ
ไม่ต้องไปเดินตามแล้วเนาะ
ไม่ต้องเดินตามอะหมดประมาณไม่เกินถ้าทำปรับปรุงให้มันผมว่าไม่เกิน30,000กว่าบาท
ถ้าทำเองนะ
ครับทำเอง30,000กว่าบาทเต็มที่
ถ้าทำเองนะครับท่านผู้ชม 30,000 กว่าบาท
30,000กว่าบาท
แต่ถ้าไปให้ช่างทำก็นู่นแหละประมาณ 5-6 หมื่น
ใช่50,000-60,000
5-6 หมื่น เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปชมรายละเอียดคันนี้นะเดี๋ยวผมจะให้จ่าอธิบายรายละเอียดว่าการทำแบบไหนแล้วระบบอันนี้มันเป็นระบบยังไงแต่ผมจะพาท่านผู้ชมไปชมกันใกล้ๆเลยนะ โครงนี้เป็นโครงกระทิงแดงอย่างที่จ่าบอกเมื่อกี้เนาะ
ครับ โครงกระทิงแดงมีหนึ่งเกียร์เดินหน้าหนึ่งเกียร์ถอยหลัง
มี ก็คือเดินหน้าถอยหลังอย่างเดียว
ครับเป็นโครงรุ่นเมื่อ20-30 ปีที่แล้วนะครับ
ไม่อยู่หรอก20-30ผมว่า40 ปีนู่นแหละ
ครับ40 ปีที่แล้วนั่นแหละครับ
เมื่อก่อนสัก40 ปีแล้วทีนี้
ก็หรูแล้วเนาะถอยหลังได้นี่
ยังไงแล้วทีนี้มาดัดแปลงแล้วเวลาวิ่งก็คือ มันก็วิ่งได้เนาะ
วิ่งได้ครับอันนี้
วิ่งได้ทางธรรมดา
ค
นี่คือเกียร์
ือ ชุดเกียร์
อ๋อชุดเกียร์
อันนี้เกียร์เดินหน้า
อ๋อนี่
อันนี้คือถอยหลังแค่นี้นะครับเพราะว่ามันไม่มีเกียร์หนึ่งเกียร์สอง
ครับ ครับ
อันนี้ผมก็ดัดแปลงเอามาโยกใกล้ๆโยกซ้ายโยกขวา
อ๋อ นี่ไม่ต้องใช้โซ่นะครับเพื่อนๆ
ไงครับโอ้มัน
ใช้สเตอร์แต่ว่าใช้เหล็กเป็นตัวนำส่งนะฮะ เป็นใช้เหล็กเป็นตัวนำส่งก็คือ
มัน
ไม่ได้เน้นความสวยนะฮะช่างบอกเป็นคันแรกเป็นคันต้นแบบเป็นคันต้นฉบับของช่าง เราไม่ได้เน้นความสวยงามเพราะว่าเราไม่ได้ทำขายเราทำเพื่อไว้ใช้งาน
ใช้งานครับ
ทำเอง เราเน้นความแข็งแรงเน้นการใช้งานเพราะฉะนั้นความสวยท่านจะผู้ชมอย่าไปคิดนะครับว่ารูปร่างแบบนี้มันไม่สวยไม่ใช่ฮะแต่ถ้าเกิดทำขายนะถ้าทำขายจะ
ไม่สวยไม่สวย
ทำสวยกว่านี้เราต้องใช้เหล็กใหม่
ใช่ ใช่เหล็กใหม่
แต่เหล็กที่ทุกวันที่จะทำนี่ก็คือเหล็กข้างๆ
นี่ เห ล็กเก่า
อันนี้คล้ายๆไอ้ ล้อรถเข็นนี่เหล็กรถล้อรถเข็น
อันนี้คือใช่ครับเดิมๆเป็นเหล็กพออ้อยแล้วก็เชื่อมน็อต
<laughs> เผา อ๋อ
น็อตเอามาน็อตใหม่มาใส่มันเหล็กพวกไม้อันนี้เอาไว้สำหรับทำผานนะผานผมยังไม่ได้ลองไถ
อ๋อใส่ผานนี่นะ
ใส่ผานเพื่อเป็นหูยกมันเดี๋ยวจะประกอบให้ดูก็ได้
อ๋อเดี๋ยวจะประกอบให้ดูนะ
โดยไม่ต้องใช้ไฮดรอลิกผมไม่
อ๋อ ไม่ต้องใช้ไฮดรอลิกอ๋อไม่ใช้ไฮดรอลิกด้วยนะครับนี่แหละคือเป็นต้นฉบับของเป็นตัวเลือกทางเลือกให้กับเกษตรกรผู้มีรายได้น้อยนะ
ลงทุนสูง อันนี้เป็นตัว เดินหน้าถอยตัวควบคุม การถ่ายทอดกำลังเดิน
อ๋อตัวคือใครพ
ยกลูกเตะสายูพาน
ดง่ายคือตัวยกลูกเตะ
แล้วก็เป็นตัวเบรกมือ
เบรกมือพร้อม
เบรก ล็อกเบรกอันนี้คือล็อกเบรกอันนี้คือ
อ๋อ
ตรงกลางนี้ไว้สำหรับเพื่อสำหรับเดินเร็วผมใช้เพราะรถคันนี้มันมีเกียร์ เดียว
อ๋อมีกี่เดียว
ผมจะใช้สายพาน ลูกหน้าสุดที่เป็น
สองเส้นเหรอ
ทดมาสองเส้น
มีสองระบบ
อันนี้เป็นตัวเตะสำหรับเดินเร็วเวลาเดินทางเราใช้ตัวนี้
ครับ
ตัวนี้เราก็หยุดกึ่งกลางแต่ถ้าขึ้นเนินเราขึ้นไม่ไหวเราก็ปลดตัวนี้ปุ๊บเราก็เหมือนกับใส่สโลว์รถขึ้นตึ๊กตึ๊กอันนี้ก็ขึ้นเนินได้สบาย
อ๋อ พอตัวนี้ อ๋อครับ ก็คือ จะใช้วิธีการ สองเส้นใช้สายพานสองเส้นไอ้เส้นเดินเร็วนี่คือใช้ไอ้โมเล่ตัวเล็ก
สองเส้น ครับสองลูกเตะ ตัวเล็ก
ตัวเล็กโมเล่ตัวเล็ก
ครับ
แต่ถ้าเกิดเราวิ่งในนาวิ่งขึ้นเขา
ก็
ช้าไอ้ตัวนี้จะไม่ทำงาน
ไม่ทำงานอันนี้ตอนนี้คือตอนนี้ไม่ทำงานละอันนี้
อาจจะทำงานเส้นใน ทำงานเส้นใน
คือจะเป็นเส้นในใช้ขึ้นนี้ทำงาน
แต่ลูกเตะคนละตัวไหม
ลูกเตะคนละตัวครับไม่เกี่ยว
คนละตัวเนาะไม่เกี่ยวกันอ๋ออันนี้ลูกเตะตัวนี้ก็คือตัวลูกเตะ
ไม่เกี่ยว ปกติ
เกียร์หนึ่ง
เกียร์หนึ่งเกียร์ช้าเกียร์ช้าเกียร์ low
เกียร์ช้าเนาะเกียร์ low ดีกว่าเพราะไม่มีเกียร์ต้องบอกว่าต้องใช้เกียร์ low
เกียร์ low ขึ้นเขาลากหนักนี่เกียร์
นี่เกียร์ high นะ
high
นี่ low นี่ high หรือว่านี่เต่านี่กระต่าย
ครับ
แนวคิดดีนะครับแนวคิดดี
อันนี้เป็นตัวถ่ายทอดกำลังสมมุติว่าเราเครื่องเล็กเครื่อง8แรงเราก็ใส่มูเล่ข้างหน้าเล็กๆใส่ตัวนี้ใหญ่ๆทดหน่อยเพื่อ
ครับ อ๋อ อ๋อ
กำลังไหวอันนี้ผมปรับเพื่อดึงสตาร์ทมันง่ายอันนี้เหมือนเป็นคลัตช์อะคลัตช์อีกตัวหนึ่งอันนี้คือเวลาจะเดินทางปุ๊บเราก็ปรับนี่ปุ๊บ
อ๋อเส้นมันจะตึง
เวลานั้นเราถ้าเวลาจะเปลี่ยนเกียร์หรือฉุกเฉินเราก็โดดสายพานนี้ก็หย่อน
โอ้โหมันหลายระบบเลยนะจ่า
หย่อนปุ๊บมันก็เหมือนปล่อยเราเหยียบคลัตช์หรือถ้าเราเดินเครื่องเดินเบาเราไม่อยากจะนั่นเราก็ปลดตรงนี้
อ๋อ
มันเครื่องมันก็เดินเหมือนรถไถเดินตามธรรมดาหรือเราตอนสตาร์ทมันก็สตาร์ทเบาขึ้น
ครับ ผมยังตามจ่าไม่ทันเลยนะเพราะว่ามันลูกเตะหลายตัวเหลือเกิน
ซับซ้อนเลยทำผิดทำถูกมัน
<laughs> มันระบบมันหลายแล้วไม่งงแล้วเนี่ย
งงเดี๋ยวลองติดเครื่องดูก็จะรู้แล้วครับว่าการทำงานมันจะเป็นยังไง
ฮะ เนาะไม่งง อ๋อ
อันนี้เป็นหนวดกุ้ง
อนุไอ
รองรับแรงบิดระหว่างเวลาขึ้นลงอันนี้มันหลุดไปผมยังไม่ได้ตั้งแต่ไม่เป็นไรเพราะเพิ่งไปลุยงานมาไปลากไม้ลากของลากหน้าข้าวผมก็เอาไปลาก
รองรับแรงแรงแรง แรงแรงขึ้นลงโอเค ครับ อ่า เทเลอร์นะ
ก้อนข้าวลากเทเลอร์ผมก็ต่อไว้ทำละ
ลากคนเข้าอ๋อครับ นี่ผมยังในโดยส่วนตัวของผมยังไม่เข้าใจนะครับเพื่อนเพื่อนเพื่อนๆจะเข้าใจหรือเหมือน หรือว่าอาจจะเข้าใจกว่าผมหรือเปล่า
ตัวนี้เป็นตัวถ่ายทอดกำลังตัวนี้หมุนอีกทีนึง
ถ่าย ตัวถ่ายทอดเอาใหม่เอาใหม่ถ่ายทอดผมฟังอีกทีหนึ่ง
ตัวนี้หมุนจากเครื่องมานี่รับเพลาตัวนี้เพลาตัวนี้ไปขับตัวนี้
หมุนจากเครื่องมานี้ รับเพลา ครับ
เพื่อไม่ให้มันวิ่งสายพานวิ่งไกล แล้วก็ทดแรงเครื่องเราเล็กเราสามารถให้มีกำลังได้
อ๋อ
โดยการทดมูเล่ตรงนี้
หมดทมเล่ตัวนี้นะแต่ถ้าเกิดว่าเรายิงตรงเนี่ย
ใช่ครับ เครื่องหนัก
เครื่องหนักอ๋อ ผมเห็นสูตรแบบนี้ของช่างทองสุขชอบแกชอบทำแบบนี้อ๋อแต่ผมไม่เข้าใจ
ครับ
ก็คือสมมุติว่าถ้าตัวเนี้ย ลองทำลูกเตะให้ตรงนี้ให้ตึงหน่อยฮะ
ดึงปุ๊บนี่
สมมติตึงนะครับเพื่อนๆตัวนี้หมุนแต่ชุดนี้ไม่หมุนเนาะถ้าตราบใดที่เราไม่เตะ
ตัวนี้ก็หมุนชุดนี้ หมุนชุดนี้ ไม่หมุน ใช่ลุกไม่เตะแล้วเตะตัวนี้ก็ไม่หมุนมันก็ฟรีเพลาตัวนี้ก็หมุนอิสระธรรมดาหมุนมือหมุนได้เลยสบาย
อ๋อ ครับ แนวคิดแบบนี้เพื่อนๆน่าจะเอาไปเป็นแนวคิดของพวกเครื่องตัดหญ้านะครับ
ได้
เวลาที่เราอยากจะให้ ตัวเครื่องตัดหญ้าทำงานเร็วๆนะเราสามารถที่จะทำตัวทดแบบนี้ได้แต่รถทำให้วิ่งช้าได้นะแต่ตัวนี้ทำให้วิ่งเร็วได้โดยการเราไปปรับเปลี่ยนมูเล่อีกอย่างหนึ่ง
ใช่ทอดมูเล่ได้
ผมกำลังได้เห็นแนวคิดเนี้ยเพื่อนๆ
ใส่มูเล่เล็กๆก็ได้ มูเล่ตัวเล็กตัวนี้ก็ได้เพิ่มมาก็ได้จะเพิ่มทางซ้ายก็ได้เพิ่มทางขวาก็ได้เอาพื้นที่ไม่เกะกะหรือจะเอาตรงกลางก็ได้แล้วก็ใส่ทอดมา
อ๋อ ครับ
จะเอามาไว้เป็นพวกหางลากตัดหญ้าก็ได้หรือจะเป็นพวกขับปั๊มน้ำวันนี้ผมก็เอาไปขับปั๊มน้ำก็มีได้หลายอย่าง
อ๋อ คือตอนนี้มีไถหลังแต่ด้านหน้ายังไม่ได้เนาะ
ด้านหน้ายังไม่ได้ทำ
ด้านหน้ายัง
นี่ครับ
โอกาสหน้าน่าจะทำเหมือนกันนะ โดยที่ไม่ต้องใช้ไฮดรอลิกก็ได้ผมคิดว่าจ่าน่าจะทำได้เยอะ
ได้อยู่ถ้ามีเวลาทำครับ
ใช้รถสลิงเอาผมเห็นหลายหลายหลายช่างเลย
ตัวเสลียงมัน
ใช้รถสลิงยกขึ้นเอา
ไม่งั้นก็พวกลูกหมากคันชักคันโยกทดแรงเอาดีดคานดีดเอา
แต่ถ้ารถใช้รถสลิงนี่มันจะน้ำหนักมันเบากดไม่มีเนาะ
ครับ
เพียงแค่ให้มันตกพื้นแค่นั้นเอง
ครับ
อันนี้เครื่องเป็นเครื่องของ ไม่ใช่คูโบต้านะครับเพื่อนๆแต่เป็น 9.5 แรง
ของ
serial number คือ TT95 นะครับได้เป็นของจีนแดงฮะได้เป็นของจีนฮะ
ก๊อปของก๊อป
ทะเลทองด้วยเลย
ทะเลทองน่าจะเป็นทะเลทองนะผมซื้อ
ทะเลทอง เนาะ
มือสองมาเอามาซ่อมปรับปรุงเปลี่ยน
เอามาซ่อมซื้อมาเท่าไหร่ครับ
ซื้อมาตอนนั้นอยู่ประมาณ10,000แต่มันยังติดได้อยู่ใช้ได้อยู่
อ๋อ10,000นี่เอามาซ่อมอีกเหรอ
ซ่อมอีกเพื่อให้ผมจะเอามาอัพให้มันเพิ่มเป็น11 แรง
อ๋อมาคว้านใหม่ตอนนี้ก็คือ serial มันคือ95
ครับ
แต่ภายในมันคือ11แรง
11แรงเพียงแต่ไม่ได้เปลี่ยน
อ๋อ ครับไม่ได้เปลี่ยน
เราใช้แรงเฉย
ครับ โอ้โหหลายระบบมากเอาจนผมงงเลยเพื่อนๆนะ <laughs> เอาจนผมงงเอาอันนี้ไม่ใช่อะไรเนาะ
อันนี้เป็นตัวไว้สำหรับเกี่ยวล็อก พวกไอหาง
อ๋อตัวล็อกหางตัวล็อกหางตัวยก
ไอผาน อันนี้เป็นตัวช่วยเลี้ยว
ช่วยเลี้ยวซ้ายขวา
ตัวบิดซ้ายขวา
อ๋อ
เวลาเราจะเลี้ยวแบบมุมแคบ
มุมแคบอยู่ในนาเนาะส่วนมากในนาเนาะ
อันนี้เป็นเบรกท้องควบคุมเนี่ยเบรก
เบรก เบรก
บิดเหมือนกันอันนี้เป็นคลัตช์
คลัตช์ตัวแรกคลัตช์ตัวหน้าใช่ป่ะ
อันนั้น คลัตช์ตัวหน้าคลัตช์ตัวหน้าครับ
คลัตช์ตัวหน้า คลัตช์ตัวหน้าจะมีคลัตช์ตัวหลังอีก ไอ้ตัวนี้ลูกเตะเนาะ
ครับลูก
ปกติถ้าว่าช่างโดยทั่วไปก็คือคลัตช์กับเบรกนี่มันจะอยู่ตำแหน่งเดียวกันก็คือตัวนี้แหละเนาะ
ใช่ครับแต่ผมปรับ
แต่ตัวนี้จ่ามาเพิ่ม
เพิ่ม
ลูกเตะ
เวลาสมมุติว่าเราเพราะว่า
สองระบบ
บางทีเรา ยังไม่กดตรงนั้นเรากดตรงนี้ก็ได้เราก็เบรกอยู่ก็ได้เข้าเกียร์
อ๋อ
เราจะเลี้ยวไวช่วงไวเราไม่ต้องเบรกแล้วดึงบางทีเข้ายาก
อ๋อ เออ เออผมเนี่ยผม ติดใจแนวเนี่ยเดี๋ยวผมจะ พ่อหลวงหวินนะพ่อหลวงหวินเชียงใหม่นะพ่อหลวงหวินดูไว้นะฮะ <laughs> นี่สไตล์เนี่ยพ่อหลวงหวินต้องชอบแน่นอนเลย ที่จะทำให้ เครื่องมัน สายพานเดินปกติแต่ว่าใส่เกียร์ได้ง่าย นะ
ใช่
ใส่หมายถึงว่าสายพานเครื่องนะฮะแต่ว่าสายพานโมเล่นี่จะหยุดนะเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้จ่าลองสตาร์ทแล้วก็ สาธิตนะครับให้จ่าสาธิตวิธีการวิ่งนะว่าระบบมันจะเป็นแบบไหนแล้วก็จะให้ ทดลองใส่ผานไถซึ่งก็ไม่เหมือนกับ หลายๆช่างทั่วไปนะครับโอเคครับจ่าเดี๋ยวลอง สตาร์ทแล้วก็ ลองสาธิตให้ FC ได้ดูกันหน่อยนะครับว่า ระบบที่จ่าบอกมาเมื่อสักครู่นี้มันจะทำงานเป็นแบบไหนฮะ
เดี๋ยวลองสตาร์ทก่อนนะเครื่องไม่ได้สตาร์ทหลายวันเครื่องเย็น
ตัวนั้นคืออะไรตัวอะไรฮะ
ไหนครับ
ตัวนั้นคือปลด
ตัวเบรกล็อกเบรก
เบรกเอาล็อกเบรกไว้
ล็อกมูเล่
แบบนี้คาเกียร์คาก็ยังขับได้ใช่ไหม
ได้ครับ
ไอ้สตาร์ทได้
ได้ครับ
นะรถคันนี้ครับเกียร์ค้างยังสตาร์ทได้นะครับเพราะว่ามีตัว ทดตัวนั้นนะเพื่อนๆ เอานะครับเดี๋ยวดูวิธีการประกอบนะครับจะไม่เหมือนของช่างทั่วไปนะครับประกอบง่ายไม่หนักนะ นี่ เราจะใช้ตัวนี้ท้อง ตัวนั้นนะครับแล้วก็น่าจะใช้ตัวนี้ ประมาณนี้เนาะ
ครับ
เนี่ยประมาณนี้ ลองดูผม
เดี๋ยวเราจะตั้ง เราจะไถขุดตรงนี้ใช่ไหมเอากดร่องนี่เราก็ แค่นี้ อันนี้ก็เหล็กท่อน้ำธรรมดานี่แหละ
อ้าว ทำไมต้องย้ายไปอยู่ตรงนั้นเพราะอะไร
บ้าน ล็อกไว้เอามันแค่นี้
อ๋อ แล้ว
เอาแค่นี้
ตอนนั้นมาอยู่ตรงนี้หมายความว่ามันแตก
เอาฝากไว้เฉยๆ
อ๋อฝากไว้เฉย
แต่ถ้าปกติมันจะมีสองอันนะ
ครับ
มันต้องล็อกตรงนี้อันนึงใส่ตรงนี้อันนึง
อ๋อ อันนี้เขาเรียกถ้าใส่
ปรับ
เรียกปัดซ้าย
ปัดซ้าย
แต่ถ้าจะมาใส่ตรงนี้ปัดขวา
ถ้าเราอย่างนี้ก็เราขยับมาสุดๆอย่างนี้ก็ได้
อ๋อ อ๋ออ๋อ
ง่ายๆเฉยๆกด
อ๋อ ก็คือตัวนี้
เราจะเลื่อนมาสุด
ถ้าเลือกมันนี้มันจะเป็นปัดซ้าย
ๆปัดซ้ายอย่างนี้
แต่ถ้าเราจะปัดขวาเราก็เอาอะไรมาหนุนตรงนี้ให้มัน
ใช่
อ๋อ
ใช่
แนวคิดอีกแนวคิดหนึ่งครับเพื่อนๆ
อันนี้มันต้องทำได้หลายประโยชน์เนาะ
ครับ
เอาหลบก่อน
เดี๋ยวผมช่วย
นี่เป็นหางลากลดกันไม่เป็นไรครับอย่างนี้แหละแค่นี้หลบ
อ๋อมีการพลิกหลบได้ด้วย
อันนี้สำหรับลากเทรลเลอร์
ครับ
ขึ้นลงง่าย
โอ้
ไม่ทับคอ
ผมก็นึกว่าทำไมไม่แกะออก <laughs> ที่ไหนได้ช่างปิ้นมาเดียวเรียบร้อยเลยง่ายๆโอ้โหสุดยอดสมกับที่เป็นช่างทหารช่างแล้ว
เอามาทางนี้สุดก่อนเนาะ
อ๋อ
ง่ายๆ
แม่อยากเห็นตอนไถจริงจังเลยนะ
แต่มันไม่มีพื้นที่เนาะ
นาแถวนี้ไม่มีเหรอ
คือไม่มีครับ
ไปถ่ายนาผมไปอีกประมาณ10 โล <laughs> เดี๋ยวมาดูกันเพื่อนๆนะ เราจะต้องมีเทคนิคอะไรอีกนะ นี่ FC ทางฝั่งลาวนะครับ FC ทางฝั่งลาวดูไว้นะฮะแล้วก็ ไฮดรอลิกทางฝั่งลาวจะหายากนะฮะถ้าท่านใดที่
เอาแค่นี้ดีกว่า
เป็นช่างอยากจะทำโดยที่ไม่ต้องใช้ไฮดรอลิกนะครับฝากถึงเบาโตยด้วยนะครับเบาโตยที่สปป.ลาวที่แขวงจำปาสักนะครับนี่แนวเบาโตยนี่ถือว่าเป็น
นี่ดีกว่าเอาฝั่งนี้ก่อนเนาะ
ช่างหนุ่มที่มี วิสัยทัศน์กว้างไกลนะครับใช้แนวคิดแบบนี้ก็ได้นะครับช่างโตย
ง่ายๆ
เอาง่ายๆนะ นี่วิธีต่อง่ายๆเพื่อนๆ
ไม่ต้องอะไรซับซ้อนอะไรมาก ความรู้ไม่ต้องใช้ถึงขนาดปวชปวส
ต้องใช้ประสบการณ์ล้วนๆ
ประสบการณ์ล้วนๆ
ทฤษฎีนี่ไม่ต้องเอามาใช้ในนา โอ้โหเดี๋ยวรอชมกันเพื่อนๆ ถ้าจะเป็นไปได้นี่อยากจะเห็นตอนไถเลยแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวอยู่ใกล้ๆบ้านผมเดี๋ยวผมจะมา ดูเรื่อยๆนะถ้าว่าวันไหนที่ช่างจะไถนาเดี๋ยวผมจะรีวิวคันนี้ให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันนะฮะ แต่ตอนนี้จะดูระบบการติดตั้งแล้วก็การทำงานก่อนเบื้องต้นนะ ว่าจะช่างจะทำยังไงให้ยกขึ้นแล้วมันไม่หนัก
ล็อกก่อนเนาะ ล็อกให้กระด้างก่อน ง่ายๆ ใช้น็อตขันก็พอ
ถ้าเราจะปรับเราจะปรับยังไง
ปรับให้เข้าลึกเหรอ
เขาเลิกไม่เลิก
มันจะมีตัวนี้เดี๋ยวปรับตรง
อ๋อ
อันนี้หางท้ายก็มีเดี๋ยวชุด
ไอตัวนี้หรือเปล่า
ครับ
นี่นะเหล็กข้ออ้อยที่วางอยู่เนี่ยเดี๋ยวช่างจะเอาไปทำประโยชน์นะเพื่อนๆนี่เนี่ย นี่ผมว่าน่าจะเป็นอุปกรณ์ชิ้นใดชิ้นหนึ่งของรถคันนี้นะครับ นะจริงๆด้วยฮะอุปกรณ์วางอยู่ใกล้ๆรถไถนี่จะต้อง เป็นอุปกรณ์อย่างใดอย่างหนึ่งแน่นอน นี่ดู
เกะกะหน่อยนึง
เกะกะนิดนึงแต่ว่ามันใช้งานได้จริง <laughs> มันจะไม่มา ฟาดแขนตัวเองเลยช่าง
ฮะ
มันไม่มากลับมาฟาดแขนตัวเองใช่ไหม
มันฟาดมีตัวล็อกอยู่ครับ
ไม่ฟาดนะ <laughs> รถคันนี้เมาห้ามขับนะ <laughs> เดี๋ยวเดินชนเหล็กข้ออ้อย
นั่น
<laughs> ไม่ แข็งแรงไม่แข็งแรงก็รู้ว่านี่น่าจะเป็นเหล็ก6 หุนนะครับเนี่ย เหล็ก
ใช่ครับ 28
28เหล็กข้ออ้อย28นะ อ๋อผมว่าแล้วเอ๊ะมันคือเหล็กอะไรครับเนี่ยเดี๋ยวจะได้เห็นกันเพื่อนๆ นี่ครับประกอบ เสร็จเรียบร้อยแล้วจะออกมาในรูปร่างลักษณะเช่นนี้นะครับ นี่ครับเพื่อนๆครับเป็นแบบนี้ แล้วก็ยึดน็อตไว้ให้อยู่นะไม่งั้นเดี๋ยวน็อตจะหลุด
ล็อกเลย นี่ก่อน นี่ ล็อก
อ๋อ
นี่ไปเดินทาง
ตอนนี้เดินทางแล้วเวลาตอนไถ โอ้หนักเอาการนะเนี่ย
ครับ
ถ้าสมมติว่าเราจะไถนานๆเราต้องลงมาข้างล่างใช่ไหม ไม่ต้องลงใช่ไหมลองสาธิตดู ยังไงโอ้โหดูข้อ แล้วก็ช่างแล้วตอนถ้าทำแบบนี้คนอายุสัก70ทำได้ไหม
ไม่น่าได้นะ
<laughs> ไม่น่าได้นะเดี๋ยวต้องพัฒนาต่อไปนะฮะเพราะว่าช่างทหารช่างอยู่แล้วต้องพัฒนาต่อไปโอ้โหก็ขึ้นได้สูงพอสมควรนะเพื่อนๆเอาทดลองถ่ายตรงนี้สักหน่อยไม่ได้ <laughs> ไม่ได้เดี๋ยวเมียด่า <laughs> โอเคเอาแค่เป็นแนวทางเอาให้รู้นะครับว่า
ว่า
มันสามารถที่จะทำงานได้นะ
หลักแล้วก็ ลงมา
นี่ฮะโอ้โห
ล็อก
สมมติถ้าเราจะถ่ายเนาะเราล็อกไว้อย่างนี้เลยวิ่งไป
ก็ไถไป
เลย ถ่ายไปเลย
จะเอาลึกเอาตื้นก็ปรับตรงนี้
อ๋อตัวนี้ลึกตื้นปรับตรงนี้ได้นะครับเพื่อนๆ โอ้โหสุดยอดครับสุดยอด แจ๋วมากเลยเพื่อนๆนะ เดี๋ยวท่านผู้ชมครับผมจะพาท่านผู้ชมไปชมการวิ่งบนถนนใหญ่ของเจ้ารถคันที่บอกว่าไม่มีเกียร์นะครับมีเฉพาะแค่เดินหน้าและถอยหลังได้แค่นั้นเอง ไปแล้วครับไปแล้ว นี่เกียร์เร็วนะครับ นี่เกียร์ไฮนะเพื่อนๆ โอ้โห ไปเลยไปเลยไปเลย ทดลองไถให้ดูเลย ไถข้างๆนะเอ้า ครับนี่ฮะไถล็อกนี่ปรับก่อนนะปรับ เพราะเป็นที่ข้างทางครับไม่ใช่ที่นา นะครับเดินหน้าใหม่เดินหน้าลองเดินหน้าไป
ค่อนข้างจะยุ่งยากหน่อยนึงเพราะรูปแบบ
นี่ฮะไม่มีไฮดรอลิกครับเพื่อน ไม่มีไฮดรอลิกมันจะยากหน่อยนึง
ไหนมันยังไม่เป็นนะเพราะมันยังไม่ได้ตั้ง เรายังไม่ได้ตั้งมันเลยไม่ฟัง
<laughs> โอเคไม่เป็นไร
ครับผม
ไม่เป็นไรแค่รู้ว่ามันสามารถที่จะถ่ายได้แล้ว ไม่เคยเป็นทหารนะครับไม่เคยไถนาแต่ว่าจะถ่ายเป็นละตอนที่เออรี่มานี่แหละ
มันมุมตรงนี้มากไปหน่อย
ครับ
มันก็ต้องเปลี่ยนใหม่
ให้
อยู่ที่การตั้งได้
มัน
ให้มัน
ออกมันนี่
เบี่ยงมาทางนี้นิดนึง
เบี่ยงไม่เบี่ยงนิดนึง
รู้ละรู้แนวละ
นี่
อันนี้ก็ต้อง
เป็นอย่างไรบ้างครับเพื่อนๆครับกับรถไถไทยประดิษฐ์ของทหารช่างนะฮะน่าจะ ถูกอกถูกใจกับคนที่มีงบน้อยช่างที่มีงบน้อยหลายๆช่างนะฮะหรืออาจจะถูกอกถูกใจกับ FC ทางฝั่งลาวมากๆเลยนะครับยังไงก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดติดตามให้กับพรรธน์พลคนรากหญ้าด้วยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ผมพรรธน์พลคนรากหญ้าและจาวินต้องจากลาเพื่อนๆไปด้วยเวลาเพียงแค่นี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ